สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาโชว์กระชังอ่างอนุบาลลูกปลาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ตอนนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันนะ ก็ได้ซื้อตาข่ายสีเขียวนะคะ ตาถี่แบบนี้นะ มาเย็บนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม หรือว่าเพื่อนๆจะเย็บเป็นทรงกลมก็ได้นะ เอาไว้ใส่ลูกปลา และก็ใส่ในอ่างใหญ่นะ อ่างรวมกับพ่อแม่ปลานะ จะได้อยู่รวมกันได้นะคะ แต่ว่ากันไม่ให้พ่อแม่ปลาเข้ามากัดลูกปลานะ แล้วกันไม่ให้ลูกปลาออกไปหาตัวใหญ่ด้วยนะ นี่แล้วเราก็จะมาใส่อ่างใหญ่แบบนี้นะ อันนี้วางให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลูกปลาให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า